บวกอยู่นะแรงใหญ่อะ ซีซีกระบวกมั้งบวกดิ ตอนแรก220ตอนนี้221 หนูก็น่ารักมาก ยิงอะไรกูหนักหนาเฮีย
พบศัตรูแล้ว
อ่าตีเดิมปะเนี่ย แมงมุมเนี่ย น้องแมงมุม ตีเดิม น้องแมงมุม ตีเดิมแมงมุมใช่ปะ ตีเดิมเนี่ยสไนฟินแลนด์มีอะไรนะ มิกกี้อะไรนะ ตีเดิมตีเดิม เออ เออจัดเอง ทำเล่นเป็นว่ะ ไอ้นั่นก็ยิงคมนะไอ้เบอร์สุดท้ายอะ มิสกี้อะ มันยิงหัวพี่อะแดบยิงหัวเลยอะเวอร์ มีแต่คนเวอร์เวอร์ครับ ผมสู้ไม่ไหว เมื่อกี้เนี่ยตัวผู้หญิงก็เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะผู้หญิงทีมเราอะ ที่รู้สึกได้ว่าเขาเล่นไม่ค่อยเท่าไหร่ ยิงมันน่ารัก โอ้ยเจ็บมากจะตายแล้วเม็ดเดียวเลย มันแดดจะมาที่นี้ ที่ยิงไป60อะ60 60เม็ดละ60เลยนะเว้ย
ขอบคุณนะ
พาราฟอร์พี่อะเม็ดละ60เลยนะเว้ย ไอ้เหี้ยมาตาย60 40 แล้วก็ 60 damage พอ
ของอยู่นี่ขอบคุณนะ
ยิงไป160มันดูยูซี่ยิงหัวเม็ดเดียว
เยี่ยมเลย
แล้วกูวิ่งตรงมาอย่างนี้ทำไมเนี่ย ซื้อปืนไม่เสร็จ โอ้เยอะชิบหายเลยวะ เยอะจังเลยอ๋อ ดาวหนึ่งเนาะ โอ้ไม่ดาวไว้เยอะ ไม่มีโอนี่หว่า
พบศัตรูแล้ว
ไม่มีวอ ทำไมวะ โทษที พี่ไม่มีไอซ์วอลพี่โทษที นั่งตูดแหลมมาเมื่อกี้อะ <laughs> กลัวข้างหน้าวิ่งมายิงไง เก็บไอดอปได้ไหมอ่ะเอ้ยไปที่ไอดอปมาเลยไปที่ไอดอปมาเลยไปที่ไอดอปมาเลย
ไปที่ airdrop
เพื่อนแม่มาช่วยกันยิงเหรอ เก็บหนึ่งนะ หลังเข้า โอ้ยหลังเข้า ไอ้วอลก็ไม่ได้ เนี่ยไอ้เนี่ยมันยิงหัวเวอร์ไปปะ ไอ้มิสกี้เนี่ย มันยิงหัวทุกเม็ดเลยอะมันไม่ยิงตัวเลยอะ คมจัด มันยิงหัวคมมาก
ขอของหน่อย
วันนี้มาแล้วตัวหนึ่งน้อง ระเบิดนะ อืมกูรู้แล้วระเบิด จิมดูหลังให้พี่ด้วยสัญญาแบบ ฝั่งนี้ไม่ชัวร์ว่ามันจะมาได้ไหม มาได้จิม โอ้ยมันตามตัวลงไหมเนี่ยเกม
ขอบคุณนะ
เอ้า อยู่ข้างล่างกี่ตัว อ๋อเห็นละ เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
ขอบคุณนะ
ยิงไม่ตายสักตัวกูสภาพ โอ้ย ตาย เราเอาชนะทำไมเราจนจังวะ
ของอยู่นี่
นี่ไม่ได้คิวหรอ อืมน่าใช่ ตรงนี้มี
ไปตรงนั้น
สไนไงน้อง
ช่วยด้วย
นายยิงไม่หยุดเลยฝั่งนู้นน่ะ หลังด้วยสไนด้วยเรียบร้อย ที่โดนสไนเกาะหายนิดเดียว โคตรเหี้ยไม่รู้มันอยู่ตรงไหน ไอตัวสไนมาไหนไอสไนฟินแลนด์นั่นน่ะ ตัวไม่ตัว โดนสไนไม่ได้เลยสไนไม่ครบ
ขอของหน่อย
เดี๋ยวระเบิดโดยปลาใส่มัน
พบศัตรูแล้ว
ตัวไหนดาวอ่ะ รีบเล่นเลยตัวไหนดาว นี่มันวิ่งไปแล้วตัวหนึ่งเพื่อน
พบศัตรูแล้ว
ตรงเพื่อนอะ เพื่อนยิงอยู่ช่วยยิงอยู่ โอ้ยใช่ โอ้ยมันยิงโดนได้ไงอ่ะ เฮ้ย ไม่มันไม่ควรยิงโดนเว้ย เออพี่ยังยิงไม่ค่อยจะโดนเลยมันยิงยังไง
ขอบคุณนะ
อืม เนี่ย เพื่อนยังยิงมันไม่โดนเลยมันยิงเพื่อนโดนแล้ว
นะ ศัตรูแล้ว
พี่รู้แล้วเว้ยว่ามันยิงพี่ตั้งไอวอลแล้วพี่กระโดดมาแล้ว ก็ยังโดน สะเก็ดมันเหรอ สะเก็ดแหละ